เปรตผิวเป็นทองคำ มีรัศมีทีเดียว แต่ตัวไม่สวยหรอกเป็นเปรต ผิวหนังกำพร้าสวย แต่ว่ามีหนอนเต็มปากปากเน่า
โอ้
ปากดีไหม
ดีครับ
อ่าไปชวนคนมาสร้างบุญ เขาไปทำบุพกรรมอะไรมา ผิวทองคำ
ถือ ถือศีล
อ่ะทำไมผิวถึงสวย
รักษาศีล
แล้วทำไมหนอนออกจากปาก
ปากไม่ดี
ปากไม่ดี
<laughs>
ถูกต้องจ้ะ
โอ้โห
ถูกต้อง นี่อดีตเคยบวชเป็นพระ มักใหญ่ไฟสูงอยากเป็นเจ้าอาวาส ก็แคนดิเดตกันระหว่างพระเถระผู้ใหญ่ในวัด ซึ่งท่านไม่มีปัญหากันเลย แต่องค์นี้ก็ ก็ไม่ได้เป็นพระเถระอะไรหรอกแต่ว่า อยาก จะได้ ตำแหน่งเจ้าอาวาส ยุให้พระเถระทะเลาะกัน บาปนะลูกนะเนี่ยอย่างนี้อย่าไปทำ บาปทีเดียว อย่าไปอยากได้เลย สมภารแปลว่าสัมภาระนะแปลว่าผู้แบกโอ้ หนักอึ้งเลยแหละอย่าเป็นอย่างนี้เห็นไหมพอเขาทะเลาะกันแล้วเนี่ยอือหือ ไปกันคนละทิศคนละทาง ตรงกลางก็สบายอบายอบาย นี่เป็นอย่างนี้นะ แต่ว่า อานิสงส์ที่ถึงยังไงก็ได้บวชเป็นพระคือดีในช่วงแรกๆตอนยังไม่แก่วัดยังเป็นหนุ่มวัดอยู่ พอแก่วัดเข้ารู้สึกรอบจัด ไอ้ตอนรอบยังไม่จัดเนี่ยก็เลยทำให้ผิวเป็นทองคำเนี่ย นี่ไงผิวหนังกำพร้าเป็นทองคำ แต่ว่าจิตใจเนี่ยไม่งามกายเลย ไม่งาม ใช้ปากไปเป็นปากเสียดู หนอนเกิดขึ้นเองโดยวิบากกรรม ในปากนี่เป็นอย่างนี้นะต้องระวังนะ เพราะฉะนั้นความมืดทำให้เราเห็นคุณค่าความสว่างเปตโลก ทำให้เราเห็นคุณค่าของสุคติภพ